มันก็บิน
สดชื่นเอ้ยเรามารอเพื่อนเราตั้งแต่เช้าแล้วอ้าวมาพอดีเลยสวัสดี
วันนี้
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เพื่อน โอ้ย
มาแต่เช้าตายแต่เช้าเลย
ชื่นใจ <laughs> เพื่อนขับเครื่องบินมาไงเนี่ยเอาหมาใหม่ดิเอ้ยเราเองก็รอเพื่อนอยู่นานแสนนานแล้วเพื่อนก็ไม่เห็นจะมาสักทีเลยนี่ก็ได้เวลานัดแล้วนัดอีกนะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เจ้าเพื่อนเนี่ยก็ไม่ยอมโทรมาบอก อ้าวมาแล้วโอ้โหมาทรงไหนมาทรงไหนเนี่ยสวัสดี
ดี
สวัสดีชาร์ค
ดี
โอ้ยไปไงมาไงเนี่ย โอ้โห
ทำไมเหรอ
ไปไงมาไงเจ้าชาร์ค
ฉันมาเครื่องบินมานั่นน่ะ
โอ้โหนี่เหรอเครื่องบินนายโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะนายขอดูสิเครื่องบินนายสุดเท่เลยอ่ะนี่ชาร์ค
ใช่แล้ว ฮะ
รู้ไหมว่าวันนี้เรานัดแกมาทำอะไร
มาทำอะไร
ฉันเจอ ตัวประหลาดอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นเปรตสายพันธุ์ใหม่นะแกรู้ไหม
อยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
แกเคยเห็นเปรตสายพันธุ์ใหม่หรือยัง
ไม่เคยเหมือนกันนั่นแหละ
เปรต Siren Head มันมีทั้งหมด5หัว เฮ้ยแกไปจอดเครื่องบินให้ดีๆก่อนดิเครื่องบินมันขยับอ่ะ
ฮะ
จอดก่อนอ่ะหยุดโอเคลงมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเดี๋ยวเครื่องบินหาย นี่ฉันจะบอกว่าฉันเจอเปรต Siren Head 5หัวว่ะ
ใช่เหรอ
แกเคยเห็นยัง
ไม่เคยดิ
ปกติ Siren Head มีกี่หัว
หนึ่งสองหัวดิ
เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูนะเปรต Siren Head 5หัว แต่เขาว่ากันว่า มันชื่อ Dark Siren Head
ใช่เหรอ
เป็นเปรตตัวใหม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นไง แกรู้ไหมว่าหน้าตาเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
นู่นมันอยู่ในโกดังนู่นเดี๋ยวเข้าไปดูดิไป ว่าแต่เจ้าชาร์กแกกลัวไหมว่าเปรต Siren Head อะ
โหกลัวดิใครบ้าใครอ่ะจะไม่กลัวนะ
แกเคยเห็นไหมว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน
เคย
ตัวมันใหญ่ขนาดไหน
มันใหญ่เหมือนเป็ดเลยนะ
มันใหญ่กว่าโกดังนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ที่ฉันจับมาได้มันตัวเล็กกระปิดเดียวเอง
ใช่เหรอ
แต่มันมี5หัว
ใช่
ไปดิไปดูด้วยกัน ไป ดูดิเข้าไปดูดิ
เฮ้ย
นี่ไง เขาบอกว่ามันเป็นเปรต Siren Head นะ จริง
มันตัวเล็กจังล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันดูดิ เฮ้ย มันมีเสียงด้วยอ่ะดูดิมันมีทั้งหมด1 2 3 4 5หัวน่าจะเป็น Dark Siren Head นะครับผมตัวมันเล็กนิดเดียวเองอ่ะแต่ไม่ต้องกลัวหรอกมั้งเจ้ากลัวไหมตัวแค่เนี้ย
โอ้กลัวทำไมล่ะตัวแค่ขี้มดเองอะ
แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะเจ้าชาร์กเอาหูมานี่
ไง
เจ้าเป็ด Dark Siren Head นี่นะมันมีความสามารถปีนป่ายกำแพงได้ด้วยเขาว่ากันว่านะแต่ตอนนี้มันโดนยาสลบฉันอยู่มันน่าจะขยับไม่ได้แต่ยาสลบฉันใกล้หมดฤทธิ์แล้ว ถ้ายาสลบหมดฤทธิ์แล้วเราก็ต้องอาจจะต้องกำจัดมันเจ้ามีปืนแค่ไหนไหนดูดิเจ้าช้าง
นี่ เขามีโคคาโคล่าด้วย
โอ้ยดื่มน้ำอีกแล้วไหน เอาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องเตรียมกระสุนให้พร้อม
โอเค
แล้วไว้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะจัดการมันเองเอากระสุนออกมาเผื่อข้าด้วยนะ
นี่
นี่เดี๋ยวข้าจะเฝ้าไว้ก่อน
ฉันเอา ฉันศูนย์ปืนอย่างนั้นเหรอ
ใช่เอากระสุนปืนออกมาเตรียมพร้อมไปหมดก่อนที่ Siren Head นี้เอ้ย Dark Siren Head นี้จะหมดฤทธิ์
เอาไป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 
โอเคเตรียมไว้เราต้องเตรียมไว้พร้อม โอเคโอเค เก็บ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 พร้อมไหม
เดี๋ยวฉันจะ support อยู่ข้างหลังให้นะเพราะฉันเป็นปืนระยะไกล
โอเค เฮ้ยมีแต่ไรเฟิลเหรอกระสุนธรรมดามีไหม
กระสุนธรรมดาฉันให้ไปแล้วไง
ก่อนอื่นเราอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันดีกว่าผมว่าน่าจะเกิดอันตราย
มือลั่นโทษที
นายมาแต่กับเราตรงนี้ดีกว่าเจ้าดักเจ้าช้าง
ได้เลย แป๊บนึงนะฉันแอบก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันฆ่า
มาอยู่ข้างหลังมันดีกว่าเผื่อมันฆ่าเอางี้ดีนะเนี่ยฉันจะลองโยนเหยื่อไปตัวหนึ่งเจ้าชาร์กนู่น
ฮะ
ฉันโยนลิงไปตัวหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าลิงจะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวข้าจะไปดูลิงก่อนนะโอเค ลองดูนะว่าความโหดของมันน่ะจะแค่ไหน
นี่ฉันต้อง reload กระสุนไว้ก่อน
โอเคเอาแล้วเอาเฮ้ยมันปีนได้ด้วยบอยบอกแล้วไงมันปีนได้ด้วยเป็นไงเฮ้ยมันไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยนี่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ยังอยู่ไปไหนแล้ววะนั่นไงโอ้โหทีเดียวเลยเฮ้ยหนีดิหนีดิเฮ้ย
เฮ้ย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 ปีนเลย เฮ้ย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 หนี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 
เฮ้ย เฮ้ยจัดการมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โห
มันอยู่ไม่นิ่งเลย
Dark Siren Head โหดโหดมากอะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันชาร์จอยู่ไหน
มันอยู่ข้างนอก
โหมันอย่างเร็วเลยมันกระโดดอย่างเร็วเลยอะ
หามันไม่เจอเลยอะ
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอยู่บนอยู่บน
ไหนเฮ้ยโอ้โห ยังเก่งอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
อ้า
บอกแล้วมันอันตราย ตัวมันเล็กๆแต่มันอันตรายนะ เจ้าชาร์ก ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไหนไหนโอ้ยไม่ถึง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 
มาแล้ว
ไม่ถึง
โอเคเจ้ารอไว้ตรงนั้นแล้วกัน
โอ้โห มันยิงให้หมดอะมันยิงให้หมดอะ
โอ้ยตะกี้ฉันเกือบตายแล้วนะ นั่นแหละ
คือโอ้โหเจ้าชาร์กหนีไปอยู่นู่นเลยคือตอนนี้บอกเลยลงไม่ได้ว่าลงไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่แล้ว
มันไม่ธรรมดาเนี่ยเจ้าเป็ดตัวเนี้ย
ใช่แล้ว
จะทำไงดีเจ้าชาร์กไรเฟิลยิงมันเดี๋ยวฉันล่อไว้ให้
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ฉัน reload กระสุนอยู่ใจเย็นสิ
ฉันล่อไว้ให้
ไม่แน่หน้าหนึ่งตู
โดนไหม
หนึ่งทีโดนอยู่โดนอยู่
ตอนนี้ฉันล่อมันอยู่นะโอ้โห บอกไว้เลยว่าเป็ดตัวนี้น่ากลัวมาก
ไม่แน่ ไม่แน่
อยู่ไหนนี่ฉันล่อมันอยู่จัดการมัน
ตีแน่เฮ้ย
โอ้ยมันพยายามจะมาหาฉันน่ะดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหยังไงก็ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดความสามารถ มันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้า
สุดยอดความสามารถเป็ดตัวนี้ โอ้มันปีนขึ้นมาได้บอกแล้วโอ้โหกัดขาขาดเลยเว้ย มันตายยากมากเลยอะ ทำไงมันตายดีอะ
เฮ้ย
มันเป็นไรมันสะเทือนไหมอะ
อ้า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันไปหาแล้ว โอ้โหตัวนี้คงปราบยากมากเลยอะ เราต้องเรียก โอ้โหดูมันปีนดิ ดูมันปีนได้สูงมากอะ
โอ้โห
โอ้โห คืออันตรายมากอะตัวเนี้ย มันจะรู้สึกจะตามโอ้โหมันจะพังเครื่องบินแล้วมันวิ่งตามแล้ว มันปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว
เด้อ เออเออ
โอ้โหดูดิ
เออยิงมัน
นี่อยู่ไกลๆเนี่ย
ยิงมัน
โอ้ยแล้วผมจะจัดการมันยังไงเนี่ย
เออ
โอ้โห เรียบร้อยกว่าจะฆ่ามันสำเร็จ โอ้โหบอกเลยว่าเป็ดตัวนี้น่ากลัวมากเฮ้ยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ตายอยู่
เจ้าชาร์กเชื่อฉันยังว่าเป็ดตัวนี้น่ากลัว
เชื่อแล้วเชื่อแล้วอย่างนี้ต้อ้งเชื่อ 100%นะ
โอ ย เป็นไงบ้างเจ้าชาร์ก
อ่ะ โหเหนื่อยมากเลยก่อนจะข้ามได้อะ
เป็ดตัวนี้นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะชื่อ Dark siren head เป็นเป็ดที่น่ากลัวที่สุดเลยนะในบรรดาเป็ดทั้งหมดอ่ะหัวมันมีอยู่5หัว
ใช่เหรอ ห้าหัว
แล้วตัวสีดำเมื่อกี้นี้ฉันจับได้น่าจะเป็นลูกมันนะ ถ้าวันหนึ่งแม่กับพ่อมันมาจะเป็นยังไงแล้วเนี่ย เรากินน้ำมันก่อนไหมเจ้าชาร์กจะได้สดชื่น
ดูข้างหลังดิ
ดูอะไรไม่มีอะไรหรอกมั้ง ในโกดังนี้มันคือบ้านของฉันนะไม่มีอะไรหรอก
ข้างหลังอะ
อะไรอ่ะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย เป Dark siren head กับ Red Head เฮ้ย มันมาตามลูกมันเหรอเจ้าช้างเอาไงดี
ใช่แล้ว
เอาไงดี
ลุงนึงขยับมาก่อน
แต่มันยังไม่ขยับนะเราไปดูมันก่อนไหม โอ้โห เฮ้ย เอาไงดีเจ้าช้าง
ไม่รู้ใส่เครื่องบินเร็ว
เราไปดูใกล้ๆก่อนไหม
ไป
มันยังไม่ได้ขยับนะถ้ามันขยับเราคงตายแน่เลยอะ นี่คืออะไรเนี่ยโอ้ นี่คือ Dark Siren Head มาพ่อมันแน่เลยอะตัวใหญ่มาก
น่าจะเป็นแม่มันนะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึกก่อน โอ้โหดูความสวยงามของมันสิเจ้าชาร์ก
เร็วๆขึ้นมาเร็วๆ
มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เดี๋ยวมันฆ่าเร็วๆ
ไม่มีอะไรหรอกมั้งเฮ้ยมันขยับแล้วเฮ้ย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 ไปด้วยไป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 เร็วไปเร็วเจ้าชาร์ก
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วไปเร็วบินหนีเร็วบินเลย เฮ้ยระวังระวังระวังนะบินหนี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 
บิ น
บินบิน
บินไม่ขึ้น
บินหนีเจ้าช้างเจ้าช้างไปโอ้ยโอ้ยโอ้โห
กดบินเร็ว
มันไล่ตามใหญ่แล้วบินหนีเร็วเจ้าช้าง
บินไม่ขึ้น
โอ้ย
บินแล้ว บินแล้ว
แงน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 โอ้โหดูดิดูดิโอ้ยน่ากลัวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ